สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้นะครับที่มีความแปลกแต่ว่ามีความสวยในตัวเขานะครับเป็นกล้วยไม้ที่มีแค่รากแล้วก็ออกดอกเลยนะครับไม่มีใบนะครับตัวนั้นก็คือพญาไร้ใบนะครับนี่ อันนี้จริงๆแล้วพญาไร้ใบเขาจะมีทั้งสีเหลืองแบบนี้นะครับสีแดงแล้วก็สีเหลืองแดงครับดอกแดงลายประมาณนี้ครับจะมีประมาณสัก 3-4 สีเนาะ แต่นี้ผมจะให้มาดูคือตัวนี้จะเป็นดอกสีเหลือง พญาไร้ใบก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างมากเลยครับเพราะว่า นอกเหนือจากที่เราเห็นดอกเขาแล้วนะครับเขาก็จะมีแค่เพียงรากนะครับแล้วก็จะมีลำต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับลำต้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอหมดดอกก็จะเหลือแค่รากอย่างเดียวบางคนก็คิดว่า เขาตายไปแล้วอะไรอย่างนี้จริงๆเขาไม่ตายนะครับเพราะเขาไม่มีใบชื่อก็บ่งบอกตามตัวอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพญาไร้ใบนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปขยายพันธุ์นะครับของพญาไร้ใบนะครับแล้วจะให้ดูชัดๆว่าลำต้นเขาอยู่ตรงไหนส่วนรากอยู่ไหนแล้วเขาจะมาออกดอกตรงไหนเนาะนี้ก็เป็นลักษณะดอกเขาประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปขยายพันธุ์พญาไร้ใบเลยครับไป หลังจากที่พาไปทำความรู้จักกับพญาไร้ใบเลยนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วออกดอกมาเป็นยังไงเนาะก็จะพามาขยายพันธุ์นะครับพญาไร้ใบโดยวิธีการแยกลำต้นนะครับนี่ผมจะให้ดูก่อนเข้ามาดูใกล้ๆนี่นะครับก็จะเป็น ที่เห็นตรงนี้นี่อันนี้คือลำต้นเขานะครับ แล้วเราต้องมองให้ดีนะครับว่าจริงๆส่วนนี้คือส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของลำต้นคือเราจะมองจาก ก้านดอกเก่านะครับแล้วก็ก้านดอกเก่าอ่ะเขาจะพุ่งออกไปข้างหน้านะครับแล้วส่วนรากเขาจะพุ่งถอยหลังไปนั่นหมายความว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามองเห็นอย่างนี้จะมองเห็นเนาะ อย่างนี้ก็จะได้เห็นว่าฝั่งนี้คือฝั่งโคนต้นนะครับฝั่งนี้คือฝั่งยอดนะครับเพราะว่าจะมองยากนิดนึงพญาไร้ใบเขาไม่มีใบนะครับอันนี้ก็มันอยู่เป็นกอๆเขาเลยมาแยกออกก่อน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกอเดี๋ยวเรามาตัดแต่งทีหลังเนาะแต่พาแยกก่อน แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกอนะครับจริงๆถ้ามองดูดีๆนี้จะเห็นว่าเป็นสองกอนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมอันนี้หนึ่งกอนะครับ อันนี้อีกหนึ่งกอครับเราจะแยกเลย คือเราก็พยายามค่อยๆดึงออกไปรากจะขาดบ้างอะไรบ้างไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ จริงๆมันเป็นสามกอนะนี่แต่กอนี้มันจะตายแหละ นี่นะครับเราก็ได้แบบนี้1กอนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดแต่งนิดนึงนะครับ คืออันนี้เป็นไม้ป่ามานะครับบางทีเขาก็จะมีการทรุดโทรมมาบ้างเพราะว่าเขาไม่ได้รับน้ำแล้วก็ไม่ได้รับปุ๋ยอย่างเพียงพอนะครับเขาได้รับตามฤดูแค่นั้นเอง นี่นะครับเราก็จะตัด เดี๋ยวประมาณนี้ ตัดออกไปเลย นี่นะครับเราได้1ต้นนะครับแล้วก็ตัดส่วนที่ก้านดอกเก่าออกไปเลยนะครับ อันนี้เหมือนจะจริงๆจะเป็นก้านดอกใหม่นะนี่ อันนี้อย่างเงี้ยก้านดอกใหม่เราจะยังไม่ตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบานได้มีสิทธิ์บานได้ ให้1ต้นนะครับแบบนี้ อันนี้ต้นเก่าน่าจะตายแล้วครับรากแห้งทั้งหมดแล้วเสียดายทิ้งไป อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับเราก็ตัดแต่งรากก่อน อันนี้จะเป็นกอค่อนข้างจะใหญ่หน่อย กอนี้ค่อนข้างจะสวยเราจะตัดแต่งส่วนปลายรากก็พอนะครับ ไม่ต้องตัดถึงโคน ตัดแต่งเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกรากใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าดอกเก่าเขาตัดทิ้งไปอันนี้ยังดอกนี้ยังไม่บานนะเนี่ย นี่จะบาน นี่นะครับอ่ะเคลียร์ก่อน เราก็จะได้ <coughs> พญาไร้ใบมาทั้งหมด3กองนี้นะครับแล้วอันนี้ถือว่าตัดแต่งแล้วนะครับเราจะนำไปแช่น้ำยาเร่งรากนะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับไปฟืบ
เราก็จะนำมาแช่น้ำยาเร่งรากที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะไปมัดไม้ต่อเลยครับ
หลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำยาเร่งรากก็จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหรือแบบไหนก็ได้นะครับใช้ตามอัตราส่วนที่ทาง ผู้ผลิตเขากำหนดไว้นะครับ แล้วก็จะได้มาหน้าตาประมาณอย่างนี้ก็ยังเปียกๆอย่างเงี้ยคือจะทำให้รากเขาอ่อนเวลามัดน่ะรากเขาจะไม่ค่อยหักนะครับถ้าเวลามันแห้งแล้วรากเขาจะหักได้ง่ายเวลาเรามัดที่จะต้องทับเขานะครับ ผมก็จะมามัดใส่ไม้นะครับส่วนใหญ่เลยพญาไร้ใบก็จะเอามัดใส่ไม้กันซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยใส่กระถางเพราะว่าถ้าใส่กระถางก็ไม่รู้จะไปโชว์อะไรตรงไหนว่าพญาไร้ใบอ่ะรากเขาจะเป็นสีเงินเงินมันก็จะดูสวยดี ก็จะเลือกไม้ไปนะครับผมก็เตรียมไม้ไปแล้วนะครับไม้แบบรูปทรงต่างๆหรือแบบอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราพอใจจะให้เขาอยู่นะ ก็กอใหญ่น่าจะใส่อันนี้ ผมจะมาใส่ตัวนี้นะครับ ก็จะมองดูตามแนวที่เราต้องการ ตามจินตนาการเลยนะครับ ก็จะให้เขาอยู่ตรงนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมมัดก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น ถ้าแบบอย่างเงี้ยผมจะใช้เป็นเชือกสีดำนะครับ เป็นเชือกปอหรือเชือกอะไรก็ได้นะครับ มัดไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ประมาณ 1-2 เดือนเดี๋ยวรากเขาก็จะเกาะแล้วก็จะเดินใหม่มันก็แล้วเราค่อยตัดเชือกตัวนี้ออกก็ได้ครับ เพื่อความสวยงามเนาะอย่างนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็ พอแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอรากเขาเดินนะครับ เขาก็จะมาทับแบบนี้ก็จะมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบกล้วยไม้สวยๆแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญาไร้ใบนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ ทางสวนมีจำหน่ายนะครับ มีแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าสนใจก็ add ไลน์แล้วก็ทักมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาทำความรู้จักกับพญาไร้ใบนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่ไม่มีใบมีแค่รากกับดอกนะครับ ก็จะ ได้ความสวยที่แปลกๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ